สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ พบกันเช่นเดิมครับ คลิปนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เพื่อนๆยังอยู่ที่สวนนะฮะ พอดีดายหญ้าเสร็จครับเพื่อนๆดายเสร็จเรียบร้อยครับ เช็คดู ความเรียบร้อยว่า พอดูได้ไหม หายรกกันบ้างหรือยังนะครับเพื่อนๆพอดี ตรวจสอบความเรียบร้อยสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆพอดีตอนนี้ ดายหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภายในสวน คลิปต่อเนื่องนะครับ คลิปต่อเนื่องจากคลิปเดิมนะฮะเพื่อนๆคลิปที่แล้วนะครับ พอดีวันนี้เตรียมนะครับ ตอนนี้น้ำยาไล่แมลงเนาะอันนี้ก็เป็น น้ำซาวข้าวนะครับ แล้วก็ นี่มีดที่ได้มาเจิมงานใหม่นะเพื่อนเพื่อนวันนี้มาดูนะครับ ดู นี่ครับ เล่นสบินเลยครับผม ฟันเกือบหลอ ปลายมีดบิดไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคงต้องไป ทุบให้มันเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะเพื่อนๆพอดีเจิมงานใหม่นี่เจอหินไป หลายฉับเลยทีเดียวครับพอดีนะครับแต่น้ำหนักมือน้ำหนักเขาเนี่ยเหมาะมือมากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวสับเพิ่มอีกเล็กน้อยครับตรงนี้ จะได้ไม่ เดมาก พอดีหญ้าเขายังไม่ค่อยจะละเอียดมากนักตรงนี้สับให้อีกนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวงานต่อไปยังเหลือแค่งานที่จะ ให้ปุ๋ยทางใบหรือให้ปุ๋ย ทางดอกเนาะเพื่อนๆเนาะเปิดตาดอกเปิดตาใบแต่เอ๊ะอ้าวนี่ผมดันเห็นแวบ เจ้าหอยทากครับนี่สายแล้วนะเพื่อนๆแต่วันนี้ทำไมเห็นเขายังเกาะต้นไม้อยู่จริงๆสายอย่างนี้นี่ ก่อนที่จะแสงแดดโผล่ออกจาก ท้องฟ้าเราเนี่ยเขาจะลงพื้นลงดินไปหาที่หลบซ่อนหลับนอนนะฮะแต่บังเอิญเมื่อกี้นี่มันมีใบต้นแคตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับ มาปิดหรือมาบังเขาไว้เนาะเขาไม่ได้โดนแดดเต็มๆนะเขาเลยเกาะอยู่ได้จนถึงเวลานี้นะเพื่อน เดี๋ยวเรามา ผมคิดว่าไม่ได้ใช้ ไอ้น้ำยาที่พ่น ไล่เพลี้ยไล่แมลงซะแล้วเพื่อนนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาให้ ปุ๋ยน้ำทางใบเรานะเนี่ยครับพ่นดอกพ่นใบกันเลยดีกว่านะครับนี่เพื่อนนี่ดอกแคนะครับ ดอกแค ที่เราได้เด็ดยอดเนาะนี่ดอกอวบดอกหรือยอดเขานี่อวบมากครับตอนนี้แต่ดอกเขายังไม่มีฮะตอนนี้มีแต่ยอดเนาะยังอวบกำลังอวบเลยแต่ถ้าเด็ดไปจิ้มน้ำพริกนี่ก็ได้แล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็ผักคะน้านะครับ ผักคะน้าหรือผักชยาเนาะ บางคนเขาเรียกคะน้ากินใบนะฮะ นะครับ นี่แต่ผมเห็นอะไรแวบๆครับที่ก้านใบดอก ก้านใบของดอกแค เขาเป็นเพลี้ยเพื่อนๆนะครับ เพลี้ยแมลงหรือเพลี้ยเต่าทองเนี่ยนะเพื่อนๆแมงเต่าทองเนี่ย เขารู้สึกเขากำลังจะเกาะกินยอดอ่อนของเจ้า ดอกแคเรานะเพื่อนเดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำไล่เพลี้ยไล่แมลงของเราเนี่ยพ่นไล่เขาดูว่าเขาจะไล่เขาได้ มากน้อยแค่ไหนเนาะเพื่อนเดี๋ยวลองดู นะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยไหนเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะได้ใช้แล้วซะด้วย น้ำที่ได้เตรียมมาว่าเพื่อที่จะไล่เพลี้ยไล่แมลงนะเพื่อนๆแต่ก็ ติดสอยห้อยตามมาจากในตัวบ้านเมื่อสักพักนะฮะ ก็เลยลองดูแต่จริงๆเขาฉีดแค่หน่อยเดียวนะเพื่อนแต่นี่ผมลองฉีดให้มันหมดขวดเฉยๆบอกเพราะว่ามันมีค้างขวดอยู่เล็กน้อยนะเพื่อนแต่ก็ลองฉีดไล่แมลงดู ลองฉีดแต่ที่ผ่านมาก็ฉีดอยู่บ่อยๆนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่นักเพราะจริงๆเขาฉีดเอาแค่ละอองเขานะเพื่อนๆละอองเขาเนี่ยพ่นผ่านๆแล้วก็เอาน้ำที่เราได้หมักไว้เนี่ย ก็คือละลายให้น้ำเนี่ยเยอะกว่าปริมาณตัว ที่ตัวน้ำหมักเนี่ยให้มันน้อยเนาะแล้วก็น้ำปริมาณน้ำนี่อาจจะให้มากกว่าฮะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเราฉีดจริงๆเนี่ยเราเอาแค่ละอองเขาโดนตัวแมลงหรือตัวใบยอดที่แมลงเกาะอยู่เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ฉีดอย่างนี้เนี่ยผมไม่ได้ละลายน้ำแบบเพื่ออะไร ก็คือถ้าประมาณน้ำหมักนี่จะอยู่ประมาณน้ำ2ส่วนหรือน้ำ3ส่วนต่อน้ำหมัก1ส่วนนะเพื่อนๆพยายามให้ละลายให้เจือจางให้มากที่สุด แต่ก็ เราก็นำมาพ่นฉีดให้เขาได้แล้วนะฮะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าแต่ถ้าเราฉีดอย่างนี้นี่ก็คือว่าเขาเรียกอะไรน้ำหมักเนี่ย ในตัวน้ำหมักเนี่ยเขาจะเข้มข้นมากเกินไปและ ถ้าจริงๆแล้วเขาจะทำให้ใบเขาเนี่ย อาจจะไหม้ได้นะครับเพื่อนๆแต่จริงๆถ้าเพื่อนๆนำไปฉีดนำไปพ่นเนี่ยเพื่อนๆควรให้น้ำเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยเยอะกว่า ปริมาณน้ำหมักนะเพื่อนๆนะก็คืออยู่ประมาณ2 ต่อ 1นะฮะเพื่อนๆกำลังดีเนาะ จะได้ไม่ต้องเข้มข้นมากแต่นี่ผมฉีดให้แบบ น้ำหมักในขวดที่มันเหลือเพียงน้อยนิดเนี่ยให้มันหมดไปเฉยๆฮะแต่ผมจะลองไล่ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า แมลงที่เขาโดนน้ำหมักที่เราฉีดเนี่ยเขาจะ หนีกันบ้างไหมเขาจะ มีปฏิกิริยาอย่างไรนะเพื่อนๆนะครับเราลองดู นี่รู้สึกเขากำลังจะเขาโดนน้ำที่เราหมักไว้หรือไว้สำหรับไล่เพลี้ยไล่แมลงอย่างที่เราตั้งใจนะครับเขาหนีกันนะเพื่อนๆนะครับเขากำลังแตกกระจายกันเลยตอนนี้ ดูเอาฮะเนี่ยไหนล่ะ ไหนดูสิ มันเป็นอย่างไรมั่ง นี่ครับเขากำลังหนีกันฮะตอนนี้นะครับ เมื่อกี้เขาเกาะกลุ่มกันอยู่นะเพื่อนแต่ยอดนี้นี่ค่อนข้างเยอะมากครับแน่นมาก แต่จริงๆถ้าเราปล่อยไว้นี่ มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรหรอกเพื่อนๆเพียงแต่ว่า เขาเนี่ยจะทำให้ยอดที่มันอวบๆอยู่เนี่ยหรืออ่อนๆอยู่เนี่ยเขาไม่เจริญเติบโตเนาะแล้วเขาก็จะแกรนนะเพื่อนๆนะ จริงๆถ้าเราไม่ฉีดมันก็ไม่เป็นไรหรือเรานำเขามาบีบ ให้มันตายอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือไม่ก็บางทีถ้าเรามีน้ำในที่นี้ก็คือน้ำเป็น น้ำจากก๊กน้ำที่เรา อาจจะต่อมาเพื่อที่จะ รดน้ำพงน้ำผักอะไรเงี้ยนะเพื่อนใช้น้ำแรงๆฉีดเขาออกก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำนะได้เช่นกัน แต่นี่ผมมีน้ำหมักอยู่เหลือนิดหน่อยผมเลยลองฉีดไล่เขาดูฉีดให้เขานะครับ ตอนนี้เขาแตกกระเจิงกันนะฮะนะครับเขากำลังหนีกันอยู่ รู้สึกกลุ่มก้อนตัวนี้นี่ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆมาเกาะกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่แน่ใจพอดีเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแวบเดียวนะเพราะว่าผมว่าจริงๆแล้วผมตั้งใจจะ ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำทางใบมากกว่านะให้ปุ๋ยทางใบเขามากกว่าแล้วก็ ให้ทางยอดทางใบเนาะอย่างที่เราตั้งใจไว้เมื่อกี้ครับที่ผมพ่นๆอยู่นะเพื่อนๆ แต่พอดีหันไปเจอพอดีเขาโดนน้ำแล้วก็เขาก็เหมือนเขาวิ่งให้เห็นนะเขาวิ่งออกจากก้านหรือกิ่งนี่แหละ ผมเลย สังเกตเห็นว่าเขามาเกาะ เพื่อที่จะกัดยอดอ่อนของเราหรือว่าดูดน้ำเลี้ยงในยอดอ่อนของเรา นะครับเพื่อนๆนะครับเขาแตกกระเจิงกันฮะเพื่อนๆเนี่ยครับเขากำลังหนีกัน บางตัวก็เกาะแน่นนะฮะเหมือนแบบประมาณได้น้ำแล้วก็ได้น้ำที่เราหมักหรือว่าน้ำที่เราพ่นใส่เนี่ย เขาก็งงหรือไม่ก็อาจจะสลบหรือเปล่านะเพื่อนๆผมเห็นนิ่งๆนะบางตัวแต่ส่วนมากบางตัวก็จะหนี มากกว่า ผมจะลองฉีดไล่เขาดูเขามีอยู่3ยอดครับตอนนี้แต่ทุกยอดเนี่ยมี เจ้าเพลี้ยหรือเจ้าแมลงเต่าทองนะฮะ ดูดน้ำเลี้ยงกันทั้ง3ยอดเลย ผมเลยได้โอกาสที่จะนะครับเขาเริ่มหนีกันแล้วเพื่อนๆเห็นไหมฮะเขาไต่กัน หนีไปคนละทิศคนละทางนะฮะบางตัวก็ไปตามก้านตามกิ่งบางตัวก็ลงไปตามลำต้นเนาะ นี่ครับหนี แล้วหนีกันหนีกัน หนีกันใหญ่เลยฮะตอนนี้นี่ครับแต่กระเจิงกันไปแล้วเนี่ยเรามาดูยอดนี้มั่งดิ ยอดนี้เมื่อกี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกจะ ไม่แน่ใจว่าร่วงกันไปบ้างหรือเปล่าหรือแตกกระเจิงกันไปทางไหนแล้วแต่เห็นกันไม่กี่ตัวนะเพื่อนๆยอดเมื่อตา ยอด เป็นยอดที่2ไปเมื่อกี้นะฮะเนี่ยครับยอดนี้ แล้วก็นี่คือยอดที่3และยอดที่3นี้เริ่มไม่มีแล้วครับ ก็คือเราพ่นไปเมื่อกี้เขาก็ หายกันหมดแล้วเป็นร่วงถ้าทางจะร่วงไปที่พื้นดินนะครับเพื่อนๆแต่ยอดที่ยังเยอะกว่าเขาเนี่ยตอนนี้ยังอยู่นะเพื่อนๆยังมีกระปริดกระปรอยคือยังไม่หนีหมดเท่าที่ควรนะฮะ แต่เดี๋ยวคงสักพักเขาคงจะหนีกันหมด แต่เดี๋ยวเรามาให้ ปุ๋ยน้ำทางใบกันต่อเนาะเดี๋ยวเราไล่เพลี้ยเสร็จนะครับนี่เพื่อน เนี่ยมันเขาเกาะ นะครับเขากัดตัวยอดอ่อนของเรานะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่บางตัวก็หนีนะครับแต่บางตัวก็น่าจะสลบ หรือน่าจะเกาะ ตายคาที่นะเพื่อนๆตายคายอดนะเนาะ แต่ส่วนมากจะหนีกันมากกว่านะครับ ตัวที่เกาะแบบ เสียชีวิตอยู่ตามลำต้นนี่ มีแต่ก็น้อยนะเพื่อนๆนะครับตัวนี้นี่ก็เริ่มหนีกัน หนีจากยอดอ่อนมาตามลำต้นตามกิ่งก้านตาม นี่ครับ เราพ่นซ้ำอีกทีหนึ่งนะเพื่อนแต่จริงๆพ่นแค่นิดเดียวนะเพื่อนนะอย่าไปพ่นเยอะนะฮะ พ่นเยอะนี่ทำให้ใบเขาไหม้ได้นะฮะเพราะว่าน้ำหมักของเรานี่เขาจะมีส่วนผสมของพวกอะไรนะ ที่เราได้หมักทิ้งไว้เนี่ยก็คือน้ำส้มสายชูหรือพวกพริกพวกเกลืออะไรพวกนี้นะเพื่อนๆ เราถ้าเราจะพ่นเขาจริงๆเราต้องผสมให้น้ำเยอะกว่า สัดส่วนของตัวน้ำหมักนะเพื่อนๆนะ2 ต่อ 1นะฮะน้ำหมัก1ส่วนแล้วก็น้ำเปล่าอีก2ส่วนนะครับแล้วเราก็มาพ่นไล่เพลี้ยไล่แมลงได้ตามปกตินะฮะ นี่เรามาให้ ฉีดยอดผักกันเลยดีกว่านะครับฉีดปุ๋ยน้ำทางใบเรานะครับฉีดไปเรื่อยๆเพื่อนฉีดให้ทั่วสวนแล้ววันนี้ พอดีเมื่อสักพักนี้ก็ได้ดายหญ้าไปเรียบร้อยแล้วแต่บังเอิญว่าผม ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูในช่วงดายหญ้านะเพื่อนๆเพื่อความรวดเร็วเนาะเราก็นะครับทำให้เพื่อนได้เห็นในจุดตรงนี้ เลยนะฮะจะได้รวดเร็วในการรับชมคลิปที่ผมได้ทำให้เพื่อนได้รับชมเนาะ นะครับฉีดตามใบไปเรื่อยๆนะเพื่อน ใบที่อวบๆยอดที่อวบๆในภายในสวนที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อช่วงคลิปก่อนหรือว่าในคลิปนี้ที่ผมกำลัง นำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นนี่ก็คือมาจากนี่ครับน้ำหมัก จาก ปุ๋ยเร่งด่วนหรือว่าน้ำหมักของ ซาวข้าวเรานี่แหละเพื่อนๆนี่ก็เป็นมะละกออีกสายพันธุ์หนึ่งนะเพื่อนๆที่ผมได้พูดถึงว่านี่ครับเขาเรียกอะไรอ่ะ พันธุ์มะละกอเขาเรียกพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์ต้องมีธงเขาว่าอย่างนั้นฮะเนี่ย ถ้าของแท้ต้องมีธงนะเพื่อนๆนี่ครับเขาจะมีธงที่ปลายใบของเขานะเพื่อนๆนี่ครับเนี่ย นะครับแต่เพื่อนๆไม่แน่ใจอาจจะเรียกเหมือนผมเปล่านะแต่ผมส่วนมากผมจะเรียกว่าธงนะเป็นธง <laughs> เขาจะมีเดๆขึ้นมานะเพื่อน ที่กลางใบหรือหัวใบเนี่ยคล้ายๆธงชาติหรือธงอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับนี่แหละเขาเรียกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับมะละกอกินเนื้อ กินเนื้อในที่นี้ก็คือกินเวลาสุกนะเพื่อนๆพวกมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยถ้าเราจะทานเขาจริงๆเนี่ยถ้าเขาสุกนี่เราจะทานอร่อยนะฮะแต่ถ้านำไปตำนี่ ถามว่าตำได้ไหมก็ตำได้นะฮะเพียงแต่ว่า จะเป็นมะละกอที่ไม่ใช่สายพันธุ์ตำโดยตรงเนาะแต่ถ้ากินเวลาสุกนี่จะอร่อยมากกว่านะครับ นี่เพื่อนๆจะได้เห็นนะฮะนี่ยอดของเจ้า ใบกะเพราเนาะนี่ครับ ผมก็จะมาฉีดให้เขาแบบ 2-3 วันครั้งนะครับเพื่อนๆแทบทุกวันแทบจะมีเวลาตอนไหนก็จะมาฉีดให้เขาตอนนั้นนะเพื่อนๆนะครับ แต่วันนี้เข้ามาสายแต่จริงๆถ้าฉีดพวกปุ๋ย เรียกอะไรปุ๋ยทางใบหรือ ให้ปุ๋ยเขาทางดอกเนี่ยครับฉีดเพื่อเปิดดอกเปิดตาใบหรือเปิดดอกเนี่ย จริงๆควรจะฉีดแต่เช้านะเพื่อนๆช่วงประมาณสัก6 โมงนะครับอย่างช้านะเพื่อนๆนะ6 โมงเนี่ยกำลังดีนะเพื่อนๆไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปคือก่อนที่แดดจะมีแสงออกมาสู่ใบเขาเนี่ยครับเราควรฉีดในก่อนนั้นนะฮะแต่เอาเป็นว่าเรามีเวลาอย่างนี้เราก็ฉีดแบบนี้ไปเนาะ แต่เพื่อนๆจะถ้าฉีดจริงๆเนี่ยเพื่อนๆควรจะฉีดก่อนแดดออกนะเพื่อนๆ ตี 5:30 6 โมงถ้ามีเวลาเนาะแต่จริงๆ6 โมงแหละกำลังดีเพราะว่าเราก็ ตื่นแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากขนาดนั้นก็ประมาณ6 โมงนะครับกำลังดีถ้าจะให้ ปุ๋ยน้ำทางใบเนาะหรือปุ๋ยน้ำทางดอกนะเพื่อนๆนี่ฉีดไปฉีดให้เต็มสวนนี่แหละ เนี่ยพืชผักตรงไหนพอมองเห็นพอฉีดได้แล้วก็ฉีดไปเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ใบเขา ได้อวบยอดเขาได้อวบใบเขาได้สวยเนาะ นี่ครับนี่เป็นผักกรูดครับนี่ผักกรูดที่ได้ปลูกไว้อยู่ประมาณสัก1 เดือนกว่าๆแล้วเพื่อนๆน่าจะเข้า2 เดือนไม่เต็มดีนะฮะเพื่อนๆแต่ก็เขามียอดให้เราถ้าจะเก็บจริงๆเก็บไปลวกจิ้มน้ำพงน้ำพริกได้แล้วนะเพื่อนๆเขายอดเขาก็อวบดีอยู่เช่นกัน นี่ก็จะเป็นผักปังนะครับผักปังที่เราได้ปลูกคู่กันไว้กับ ผักกรูดเราภายในสวน คลิปนี้เวลาหมดแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม